สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่บ้านของแม่เพชรเนาะค่ะ เพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะงวด สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมไปน้ำกันเนาะค่ะว่าแม่เพชรจะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ
คนเสียใจเนี่ยเนี่ยเขียนงวดนึงออกวันนึง
ค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ปีใหม่เข้าไม่เอาขึ้นมาเลยปี
เอาขึ้นปีนี้
อ่า อ่า
เอานี่เจ้าเพิ่งให้เรียกไป
เริ่ม
เรียกเล่าไปนะ แล้วเรียกเล่าไปเป็นบ่ประเด็นตัวเดียวจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เพชร ค่ะ
นี่ว่านเลขลาว
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เลขลาวเมื่อวานนี้เข้าตรงๆเลยหลักร้อย
โอ้
สำหรับหลักร้อยเนี่ยบ่บ่ผ่านมาหางวดแล้ว
คือว่าย้อนหลังไปหา
จ้ะ
ย้อนหลังไปเออย้อนหลังไป
งวดนี่ อ่า ครับ
ย้อนหลังไปเลยเลยจัดมาใส่แต่ละสองตัวหลักร้อยนะแต่นี่
อ่า อ่า
จ้ะ
ขึ้นหลังบ่พลาดต่อไปก็บ่รู้
อ่า
จ้ะ
ข่อยเป็นคนตรงๆเออปีใหม่นี่เออ
คือว่าคือว่าปีใหม่เริ่ม เริ่มงวดนี่จะให้ลักร้อยไปนั่มบ่แม่เพชร
เออเออหลักร้อยข่อยต้องติดไป เพราะว่ามันบ่พลาดนะ
อ่า ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวข่อยเฮ็ดอันไว้มื้อเช้าก็ว่าเอ้ามันก็ถือดีแท้ว่าซั่นนี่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 มันเริ่มมานี่
อ่า ครับ
นี่งวดงวดมันออกอันงวดมันออกหกหกเก้าเลขล่างห้าศูนย์แล้วมันมันได้หลักร้อยหกกับห้าตัวนี้ผิดอยู่นี่
ครับ
คือเลขออกข่อยเก่งได้หกศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกนะตัวตรงมันหกศูนย์หนึ่งมันมาออกอันหนึ่งศูนย์หกนี่
อ่า อ่า ครับ
บาทนี่บาทเขาเขาเลยจัดหลักร้อยใส่นี่ตัวตัวนี้กับตัวนี้มันได้หกกับห้าคือมันบ่ถือแต่ว่าเลขสามตัวมันถืออยู่เท่ากับ
อ่า
เออบาทนี่รอบนี้มันศูนย์เป็นหลักร้อยหนึ่งเป็นหลักร้อยนี่นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้
อ่า
มันก็ออกหนึ่งศูนย์หก
อ่า
เลขล่าง
งวด
ค่ะ
เจ็ดศูนย์ค่ะ
หนึ่งศูนย์หกก็ได้ก็
อืม
ค่ะ
ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งหลักร้อย
ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งหลักร้อยค่ะนี่
กับมาหนึ่งหลักร้อย
บาทนี่บาทนี่งวดมันมาออกอันเจ็ดแปดเก้าอีกก็ได้นี่เด้เจ็ดแปดเก้ากับศูนย์
ครับ อ๋อได้เจ็ดกับศูนย์
ได้คือคือหลักร้อยคือศูนย์กับเจ็ดนะบาทตัวตรงข่อยกับเจ็ดแปดเก้าตรงเป๊ะถือเป๊ะเออนี่ศูนย์ศูนย์กับศูนย์กับเจ็ดเนาะมันก็เข้าเป๊ะ
อ่า ครับ มา
บาทนี่หลักร้อยมาแปดกับแปดกับหกเด้
ครับ
หลักร้อยตัวตรงนั่น
ค่ะ
อ่า
แปดกับหกแต่ว่าตัวตรงมันแปดศูนย์ห้าก็ถือตัวนี้หกหาหารบ่ถือแต่พูดหลักร้อยมันถือแปดแปดศูนย์ห้าบาทเนี่ยศูนย์
อ่า หลักร้อยถือหลักร้อยมา
อืม
หกเก้าก็ศูนย์เก้าเก้ามันจะมีอย่างสี่เด้
อ่า
ศูนย์ตัวเดียวเห็นบ่มันศูนย์เก้าเก้าศูนย์เก้าสามนั่น
ครับอ่า
ค่ะ
ครับ
นี่มันมีสูตรนี่
อืม
บาทนี่เก้ากับหนึ่งได้วางหันงวดวางหันหลักร้อยเนี่ยได้เก้ากับหนึ่งมันก็ออกหนึ่งเก้าหกนี่
อ่า อ่าเอา
นี่ได้มาแล้วทวนขึ้นหลังได้เนี่ย
อืม
อ่า
เขาก็เขาก็แต่ขึ้นบางหลักร้อยมันถึงสูงวดอยู่ทวน
อันนี้อันนี้แม่เพชรเป็นสติย้อนหลังมันบ่
สติย้อนหลัง
เฮ็ดให้เบิ่ง
กะกะกะเฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาจับจุดบ่ทันได้
อ่าเอา
ถ้าถ้าเฮาจับจุดได้เฮาก็ค่อยสิเพิ่มตั้งแต่ศูนย์หลักร้อยเจ็ดหลักร้อยเด้อพี่น้องเรียกมาก็เจ็ดแปดเก้าอ่ารอบสองมาก็แปดหลักร้อยหกหลักร้อยมันก็ออกมาแปดศูนย์ห้าเออแม่นว่าล่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
บาทนี้อ้วนศูนย์ตัวเดียวมันออกศูนย์เก้าหก
หลังงวดนี้
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
งวดวันที่สิบเจ็ดมกรานี้
วันที่สิบเจ็ดนี่มันมันได้เก้ากับห้าจ้ะ
ได้แล้วบ่แม่เพชร อ่า
หลักร้อยเก้ากับห้านี่
หลักร้อยเก้ากับห้า
ค่ะ
เออมันสิมันสิเน้นถือบ่มันสิแม่นบ่
อ่า ครับผม
ปีนี้มันสิแน่นอนบ่ว่าแต่ว่า
อ่า
แต่ว่าที่ผ่านมาหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวด หนึ่งสองสามสี่ห้าห้างวดนี่บ่ผิด
หางวดบ่ผิด
สองตัวมีมีเท่าละสอง
ค่ะ
อ่า
ตัว
ค่ะหลัก
หลัก
หา
ร้อย
ร้อย
หลักร้อยนี่ไม่ผิด
เนาะค่ะ
อ่าครับผม
อืมอืม แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขจับคู่นั่นนี่ห้าแปดนี่คอยให้หมู่เจ้ามันมันงวดที่หนึ่งบ่ามาหกเก้าหกมัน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 อันหนึ่งวันที่สิบหกก็ออกเก้าหก
อ่า ครับ
เด็ดเด็ดเด็ดเก้าหกหกเก้าวันที่สิบหก
อืม
เออมันบ่ถือ
อืม
บาทเนี่ยเด็ดห้าแปดล่างวันที่หนึ่งมันมาจับมาเป็นคู่ควบกันมาวันที่เมื่อวันที่หนึ่งมกรานี่ล่ะ
อ่า ครับ เอา
ค่ะ
ปีใหม่แล้วแม่เพชรไอ เอฟ ซี เพิ่น
โอ้
เอาขึ้นอ่ะ
ยคอยมี
<laughs> บ่ได้ไปใช้บ่แม่เพชรปีใหม่
<laughs> เขา โว้ยบ่อยู่เฮียนจักมือ
อ่าไปทำบุญลองทำบุญ
ลอง ไปทำบุญเฮียนนั่นเฮียนนี่ก็ไปเต้นเฮียนนั่นเฮียนนี่แล้วอืม
อ่า <laughs> ปลดปล่อย
บ่ได้ไปเต้นใส่ดอกก็กินอยู่แต่
อ่า
ค่ะ
เฮียนแล้วก็แล้ว
ครับผม
คือเฮาสิเอาสูตรใดเลย
อ่าเอาเอา
นี่นี่ข่อยเฮ็ดไว้นี่
ครับ
ถ้าตามง่ายๆเด้เอาเอาเอาแบบง่ายๆสูตรบางหันมันสิมีเก้าเก้าหกหนึ่งเก้าหก
อืม อ่า อ่า
สูตรบางหันเด้
จะเอาสูตรนี้เมื่อวานเนี่ย
เออบางหันสูตรของมันมันมันง่ายเก้าเก้าหกหนึ่งเก้าหก
อ่า ครับ
บัตรเอาเลขบนเฮ็ดได้เก้าเก้าหกกับหนึ่งเก้าหกเอาเลขล่างเฮ็ดได้เก้าหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม ครับ
เบิ่งวันนี้เก้าเก้าเก้ากับห้าเก้าเก้า
อืม
เก้าหกหนึ่งกับห้าหกหนึ่งเอาจั่งสี่ไปหยังแต่ว่าเอาสูตรเก่าใส่น้ำนี่ได้สูตรเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้าสี่เก้านี่เอาตัวนี้ใส่กับตัวบวกใส่กับตัวนี้
ครับ อ่า ครับ ครับ อืม อ่า
มันสิว่าถือคือบ่สองสูตรไหมสูตรสูตรมาใหม่นั่นสูตรมาใหม่คือเลขเลขออกเก้าสามนี่มันง่ายเด้เอาสามบวกนี่เอาสามบวกมันได้เก้าหกเลขออกมาเก้าหกนี่
ครับ ครับ
บาทเก้าหกจับจับจับเลขจับเลขลักข่อยใส่นี่ก็คือหนึ่งเก้าหกกับเก้าเก้าหกทอนเด้นี่ข่อย
อืม
ครับ
จับใส่นี่ถ้ามันออกสูตรนี่มันออกมามันก็ง่ายแต่
อืม
จ้ะ
ครับ
บาทนี่บาทเอาเก้าหกปั๊บก็เอาสามบวกมันก็ได้เก้าเก้านี่ถ้ามาจับหลักร้อยใส่คือได้เก้าเก้าเก้าหาเก้าเก้า
อืม ครับ ครับ
ตาม
ค่ะ
อืม
ตามสูตรนี่ถ้าถ้าออกถ้ามันออกสเต็ปแบบบวกสาม
อ่า ครับผม
ค่ะ
เออแต่ว่าเลขล่างข่อยนั่นข่อยนั่นเด็ดอันว่างหันข่อยเด็ดอันข่อยเด็ดอันศูนย์แปดกับอันสองศูนย์เนาะ
อืม
ค่ะ
เออว่าว่างหันศูนย์แปดกับสองศูนย์มันผ่านมาออกห้าแปดที่เขาเฮ็ดไว้เมื่อนั่นแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าก็จะถิ่มเลขเลขล่างไหม
อืม เอาละล่างละล่างงวดนี่เลยไม่เพชร
ล่างงวดนี่มันก็เลขออกห้าแปดนี่
อ่า ครับ
ห้าแปดลบหกนี่คือได้มันจะได้ห้าสองนี่
ครับ
คันบวกหกก็คือได้อันหกสี่
อ่า
นี่นี่นี่เลขออกศูนย์แปดงวดนั่นก็ลบหกมันได้มันได้มัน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 ได้อันศูนย์สอง
อืม
คันคอยบวกหกมันได้สิบสี่มันเลยออกสิบสี่
อืม
งวดนี้ข่อยก็เลยว่าห้าสองกับหกสี่ล่าง
ครับ
ค่ะ
สำหรับ
ล่าง
อืม
งวดนี้
สำหรับงวดนี้
ห้าสองกับหกสี่ล่าง
เอาละบนนี่แม่จะมาเบิ้ลเก้าเก้าเก้า
มันสิเบิ่นหรือมันยังกระสร้างมันสูตรของมันนะเท่าเออ
อ่าสูตรมันเอาบ่มีสูตรใดอีกสูตรร่องของแม่คือ
ค่ะ
ก็นี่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 สูตรเฮาเฮาถือประจำนะนะนี่
ว่ามีอีกสูตรหนึ่ง อ่า ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้ากับ
อ่า
สูตรห้าสี่เก้าคือข่อยเก่งเด็ดได้เจ็ดแปดเก้ามันก็อ้อกเจ็ดแปดเก้า
อ่าโอ อ่าคือว่าจะได้หาซีเก้านี่น้ำ
ค่ะ
เออเออ
บอกอ่า
สูตรเก้าเจ็ดเก้านี่มันจะอยู่ในสูตรนี่แปดศูนย์ห้านี่
อ่า เอา
สูตรเดียวกันนี่
ครับเอาให้แม่
เออ นี่บาทนี่อยู่ในสูตรได้เก้าเจ็ดเก้ากับสูตรเก้าหกเด้นี่
ครับ
อันเดียวกันเด้นี่
อืม
นี่แปดศูนย์ห้ากับเก้าหกหกเก้ากับบางหันก็ก็ปล่อยไปเก้าสี่หารบ่ออกมันไปออกเลขเล่า
ครับผม อ่า ครับ
ค่ะอืม
แม่นบ่ละนะนะหมูน่ะ
อ่า
ค่ะแม่นแม่นค่ะแม่แม่นค่ะ
เออเห็นบ่ เลขข่อยสามตัวนี่ออกหมดเมื่อเดียวกันเลย
เจ็ดครับผม
เขาต้องตุงเนี่ยก็ใคร
เนาะปีใหม่แล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
ให้ไพ่ เอฟ ซี เพิ่นเอาขึ้นครับท่านผู้ชม
อืมแม่เพชรเอ่อวันที่สิบหกสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ่า
สิบเจ็ดมค
ครับผม
จ้ะ
เราต้องเอาตัวนี้บ่สูตรเนี่ยมันเก้าเจ็ดเก้ามันสูตรสูตรแปดศูนย์ห้า
อ่านั่นแหละแม่
สูตรหนึ่งศูนย์หกหกศูนย์หนึ่งนั่นเด้
ครับ
นี่นี่
นี่เก้าเจ็ดเก้ากับห้าสี่เก้านี่บ่แม่
เก้าเจ็ดเก้า มัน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 สิเป็นสูตรของวันที่หนึ่งเด้
อืม ครับผม
ตามสูตรมันว่ามันจะเป็นสูตรของวันที่หนึ่งแปดศูนย์ห้านี่
อืม ครับ
นี่ก็แต่เอาเป็นตัวรองที่แต่สูตรของวันที่สิบหกโดยตรงคือหาสี่เก้า
อ่า
ค่ะ
หาสี่เก้า
ครับแม่ก็ตามสูตรแม่นี่แหละครับผม
บานนี่มันก็อีกสูตรของวันที่สิบหกโดยตรงนั่น
อืม
คือเลขเก่งได้ศูนย์เก้าเก้าแล้วเอาหกมาลบมันได้ศูนย์เก้าสาม
อืม อืม อืม
บาทหาสี่เก้าแล้วเอาหกมาลบมันได้หาสี่สามได้อีกตัวหนึ่งนั่น
อ่าเอานี่
มันเอา
ค่ะ
นะแม่
ตามสูตรมัน
เอาเอานี่ละให้เพิ่นเน้นๆไปเลย
เอา เก้าเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้า หาสี่เก้า
อ่า ครับผม
มาหลายเถอะ
นี่ครับผมเอาสีหางนะแม่เนาะแม่เขียนอ่า
สี่หาง ว่า
หลักร้อยนะแม่
หลักร้อยไม่พลาดนี่
อ่า หลักร้อยแม่เพชรอ่า
หลักร้อยนี่ มันมันสิเข่าว่างวดนี่แต่ว่าสูตรงวดมันเข่าอยู่
อ่า ย้อนหลังหางวด
หลักร้อยยอดหลังหางวดติดบ่ผิด
อ่า เก้ากับห้า
เก้าเก้ากับหาหลักหลักหลักร้อยเด้อค่ะ
อ่า หลักร้อยเขียนแล้วอ่า
อืม อืมเขียนนี่ ลืม หลักร้อยเด้อจ้าหลักร้อยเก้ากับห้า
ครับผม อ่า เอาชุดสองตัวตัดให้เพิ่นไปน้ำได้แม่
อืม สองตัวเจ็ดเก้าวะ
อ่าเจ็ดเก้าสี่เก้า
เจ็ดเก้า สี่เก้า
เก้าเก้าหกหนึ่งนะแม่
เก้าเก้า
อืม
หกหนึ่ง
อ่าตัวใดแม่
เลขล่างบ่บาทนี่
อ่าล่างแม่ล่างต่อทั้งนี้ก็ได้เขียนทั้งนี้ก็ได้ล่างทั้งนี้ก็ได้
เลขล่าง เลขล่างมันนี่เนาะ
อ่า
เลขล่างโดยเฉพาะนี่คือ
ตัวใหญ่ๆเพิ่นรถแม่
หาสอง
อืม ตามสูตรแม่
กับหกสี่
อ่า
สูตรวังหันมันได้อันหนึ่งสี่กับอันศูนย์อัน ศูนย์แปด
อ่าครับผมนี่ละเน้นๆไปเลยปีใหม่
ล่างนี่นี่เนียนเนียนนี่เด้อค่ะนี่
อืม
เอาสีแดงนะแม่ปุ่นสีแดงว่องเพิ่นนะครับ
นี่สีแดง มาทั้งหาสองทั้งหกสี่ได้เหี่ยว
เน้น
แต่ว่าตัวใด
นี่
ค่ะ
หลายแต่เขากับเขาตัวนั่นก็ขีดเส้นใต้ร่องไว้
นี่ละนี่ละนี่ล่างล่าง
อืม ครับผม
นี่ละล่าง
เน้น
อ่า
นี่มากมาก
หกสี่
เอา
เห็นหกสี่กับหาสองนั่นละ
ค่ะ
แต่มีตัวกันอยู่เด้มีตัวกันที่เขาเฮ็ดไว้เพราะว่านี่มันเป็นล่างนี่มันมันจะออกน้ำนี่หกหกสี่ล่างมันก็ออกถือเป๊ะหาแปดล่างมันก็มาออกน้ำก้นนี่ศูนย์สองก็ศูนย์แปดนี่อยากเอาใส่อยู่มันมีแค่สองตัวล่าง
ก็เขียนกันก็ได้แม่
ค่ะ
กันกัน
กันนะ
อ่าเขียนกันไว้
กันเลขล่างนี่กัน
เพราะว่าคันมันหลาย เอฟ ซี ก็จะว่าโอ้ยแม่เพชรคือให้หลาย
จ้าเอา
แต่ว่าก็คือแม่เพชรให้เด่นซ้ำนี่
อันนี้กันนี่พ่อแต่นี่ก็หลายแล้วนี่
ศูนย์สองกับศูนย์แปดแค่นี้ เอาแม่เพชร
นี่ ค่ะ
ชุดบนนี่เอาปากกาแดงเน้นให้ เอฟ ซี เพิ่นนะครับว่าเน้นหางใด
เน้นไหนเจ้
ค่ะ
คู่ใด แม่เพชรมักคู่ใด
คอย คอยก็พื้นคอยก็มักหาเก่าเก่าแล้ว
อืม
หาเก่าเก่าก็อันหาหกหนึ่งนี่แหละ
อืม
หาเก่าเก่า
ชุดใดแต่ว่าชุดนี้มาแห้งนี่
สูตรใด
สี่เก่านี่มาแห้ง
สี่เก้าหาสี่เก้านี่ก็สูตรเจ็ดแปดเก้าเนาะ
อืมอืม
สูตรเจ็ดแปดเก้าที่ข่อยเฮ็ดเก่งเด็ดเจ็ดแปดเก้ามันก็ออกเจ็ดแปดเก้านี่
ครับผม อ่า
เอาหาสี่เก้าเนาะ
แล้วแต่แม่เพชรครับแม่เพชรมักเด่นชุดใด
เอาเอาวนหาสี่เก้าเนาะ
เอาแม่เพชรเพิ่น
อืมเด่นหาสี่เก้าอ่ะ มันอยู่ในสูตรเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เด็ก
ค่ะแม่
ค่ะ
อืม
นี่แหละ
คือเน้นนี่เลยบ่แม่เพชร
นี่นี่แล้วนี่หาสี่เก้านี่ก็ เก้าเจ็ดเก้านี่ย่านบ่ออกดอกเพราะว่ามันเป็นสูตรของวันที่สิบหก
อืมแต่นี่เลยแม่เพชร ชุดหาหกหนึ่งนี่ก็
อืมหาหกหนึ่งก็สวยคือกัน
อืม
สวยคือกัน ผมมักหอดหาสี่สามเด้อข่อย
เอานี่เน้นให้ซ้ำนี่เนาะแม่เพชรเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าก็ตัวนี้ก็ขีดไปเพิ่นนะแม่แม่เพชรหกหนึ่ง
หาสี่สาม ตัวใด
หกหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งเลขสองตัว
อืม
เฮาบ่ว่องไปไปออกหาเก่าๆเฮาเฮ็ดจังไดล่ะบาดก็ได้คือเก่าล่ะ
เพราะเป็นหยังแหละแต่เพิ่นมักนะครับเนาะ
เออเออ
ค่ะ
แต่คันแม่เพชรแม่เพชรมักนี่หลายบ่หาเก้าเก้านี่บ่
มัน อืม อืมมักหาเก่าๆมันมันมันก็ถ้าลางเทื่อมันก็ออกคือคือ
อื ม ผมว่าถ้ามันมามันจะมานี่แม่เพชรหาเก้าตัวนานี่
นี่มาจังซี่เออแมน
มาหาเก้านี่
แมนแมนแมน
ครับผม
อีกสูตรหนึ่งก็เด็ดห้าเก้า
อืม
อัดสูตรที่มันออกอันสูตร
เอาแม่เพชรขีดลักลอยไปผมได้นี่เน้นเน้นในเพิ่นนะฮะผู้เพิ่นอยากได้ลักลอย
หลัก สูตรสูตรสูตรบวกหนึ่งก็คือเลขออกหาแปดปั๊บมันออกหาเก้าเลยก็ก็ก็แมนคือกัน
ครับ
ค่ะอืม
คือกันก็เลขออกหาศูนย์ปั๊บบวกหนึ่งได้หาหนึ่งหนึ่งหาเรียวมากหาหนึ่งหนึ่งหา
ค่ะ
ผมมักอยู่ได้หาเก้าเขียนบ่ใส่บ่
ครับ
ผมมักอยู่ได้ ว่าก็นี่แหละหาเก้าเก้าหาเน้นตัวใดก็
ตัวลักลอย ขีดเส้นใต้เพิ่นนะครับขีดเส้นย่ามาเลยนี่ครับลักลอยนั่นนะครับอ่า
โอ้ เออ นี่หลักร้อยนี่ค่ะบ่
อ่า
แต่แต่ย้อนหลังบ่เคยพลาดเด้อจ้าหางวดแล้ว
อ่าลักลอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าศูนย์นั่นแห้งมาตัวเดียวมันเพราะว่าข่อยเก่งได้ศูนย์เก้าเก้ากับศูนย์หกเก้าตอนเนาะ
หางวด ครับ แต่ว่านี่แม่เพชรผมว่าหาเก่านี่มันจะมาเนี่ย
อืม นี่หาเก้าก็ก็แม่นคือกันเฮาก็หมุนเอาก็ได้หาเก้าเก้าเก้านี่ก็จบ
อืม อ่า ครับ
ตัดเอาเนาะค่ะ
เออตัดเอาค่ะ
ค่ะ
จังใดก็ตัดเอาโลดเพราะว่าถ้ามันออกอยู่ในสูตรเลขออกหาศูนย์ปั๊บเอาหนึ่งบวกมันได้หาหนึ่งหนึ่งหานี่ฮะ
อืม หรือจะเขียนไว้
เอา
อืมเผื่อมันมาชุดตัวนี้เนาะ
หาเก้า ตัวนี้เป็นล่างเนี่ยตามสูตร
อ๋อถามาจะเป็นล่างที่แม่เพชร
ห้าเก้าเก้าห้านี่จะเป็นล่างเลยเออตามสูตรนั่น
อ๋อ ครับ
คันคันเลขออกตัวนี้มันจะอยู่ในสูตรเลขออกหาศูนย์ล่าง
อืม
งวดรุ่นออกสิบหาเอาหาศูนย์ล่างบวกหนึ่งมันได้หาหนึ่งหนึ่งหาเรียกว่ากัน
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหา
แต่
อืม
แม่นบ่เหรอ
ว่าให้เน้นก็ตามในน้อยเพชรเนาะ
เนี่ยตามนี่สี่ตัวนี่
อันนี้เพิ่นตัดมาจากหาเก่าๆซื้อได้ครับพี่น้องหาหาเอฟซีมัก
ค่ะค่ะตัดออกตัดตัดออกนี่
อืม
นี่ตัวนี้ก็หลายตัวแล้วจ้านี่
นะครับเนาะ
ค่ะ
หลักร้อยนั่นแต่คือเก่าบ่พลาดเก้า
ครับผม
ค่ะแม่
เก้าเก้ากับหานี่
อ่า
กายแข็งแรงสุขสุขคนเด้อ
อ่า
เอฟ ซี
ให้เฮงๆเนาะแม่เพชรเนาะ
สุขเฮงๆรวยๆปังๆนะจ้า
อ่าครับเอาให้
ค่ะ
อ่า
แม่เพชรรวยๆพี่น้อง
อ่า
นะครับเนาะ
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เลยนะคะแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะ
ใครอยากใครอยากให้เลขมันออกคือเก่าอยู่แล้วคันออกคือเก่ามันก็บ่ยาก
งวดสิบเจ็ดมกราคมหกหก เนาะค่ะแม่เพชรไหมาเนาะค่ะ
แล้วมันก็ถือว่าถือว่าเก่งเด้นี่นี่
หลักร้อยเนาะค่ะแม่เพชรว่าห้างวดแล้วยังไม่พลาดเนาะค่ะเก้ากับห้าเนาะค่ะแม่เพชรจับคู่ให้เนาะค่ะ
อืมนี่ อืม
เก้าเจ็ดเก้า ห้าสี่เก้า ห้าเก้าเก้า ห้าหกหนึ่งเนาะค่ะเน้นให้ที่หาสี่เก้ากับหาหกหนึ่งเนาะค่ะสองตัวเนาะค่ะเจ็ดเก้าสี่เก้าเก้าเก้าหกหนึ่งเนาะค่ะเน้นที่สี่เก้ากับหกหนึ่งเนาะค่ะ ห้าเก้าเก้าห้าแม่เพชรว่าอาจมาน้ำกันเนาะค่ะตัดออกมาจากตัวนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับแนวทางเลขกลางเนาะค่ะ ห้าสอง หกสี่เนาะค่ะ แม่เพชรเน้นให้ทั้งสองคู่เลยเนาะค่ะห้าสองกับหกสี่เนาะค่ะตัวกันก็คือ ศูนย์สองกับศูนย์แปดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอบคุณแม่เพชรเนาะค่ะขอบคุณค่ะแม่เพชรที่ให้แนวทางสำหรับทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ